เมื่อพุทธบริษัทได้สดับสัพฟัง ธรรมบรรยาย
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube Bao rin นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ ฝนกำลังตกนะครับถนนพระราม2ขาออก แถวท่าข้ามนะครับ ท่าข้ามเซ็นทรัลบิ๊กซีพระราม2ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์ก็ยังตกอยู่นะ ตกตกหยุดหยุดนะครับ นี่ครับ โฮมโปร แมคโดนัลล์นะครับ บิ๊กซีพระราม2ฝั่งขวาก็เป็นห้างเซ็นทรัลนะ ก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกันนะครับวันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ไม่มีแดดนะฝนยังตกอยู่เลย ถนนพระราม2นะครับ ท่าข้ามบางขุนเทียน ตรงไปก็ กาญจนาภิเษกนะครับ บางกะดีแสมดำ สมุทรสาคร ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับถ่ายให้พี่น้องดูกันบรรยากาศ ล่าสุดของกรุงเทพวันนี้นะครับ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันเลย เพิ่งจะมีฝนตกมา2วันนะครับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ก็ กำลังตกอยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังติดตามนะครับ ช่อง YouTube Bao rin อยู่นะครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปน่าจะ 2-3 อาทิตย์กันแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานนะครับ ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ